สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะมาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 12 นะคะ ตุลาคม 2567 ซึ่งตรงกับวันเสาร์สีม่วงนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะ เป็นประจำทุกวันนำแนวทางดีๆที่ไพ่ยิปซีชี้แนวทางไปปรับใช้นะคะ พี่น้องท่านไหนนะคะที่ต้องการเช็คดวงส่วนตัวทัก ID ไลน์เลยนะคะ แล้วก็คอร์สเรียนพิเศษนะคะ เรียนดูดวงไพ่ยิปซีง่าย ๆนะคะ ตามแบบฉบับของคุณป้าหมอนะคะ ยังคงมีโปรพิเศษอยู่นะคะ ใครต้องการนะคะที่จะเรียนรู้และก็มีแปลนที่จะมีอาชีพนะคะ เป็นอาชีพเสริมหรืออาชีพหลักก็ได้เลยนะคะ พี่น้องค่ะทัก ID Line ได้เลยค่ะเสียเวลามาทำนายดวงรายวันกันเลย มาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์เป็นแบบไหนดูกันดาบสมมงกุฎนะคะ พี่น้องค่ะความหมายก็คือมีความรู้สึกว่าปัญหาต่างๆโดนจัดการโดนแก้ไขทุกเรื่องแล้วนะคะ และก็ในวันพรุ่งนี้ก็พบทางออกทางสว่างมีโชคมีลาภโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์ และก็มีความรู้สึกว่าปล่อยวางเนาะ เริ่มต้นใหม่นะคะ หรือไม่ก็มองโลกในแง่ดีอารมณ์ดีเป็นพิเศษ หรือออกเดินทางนอกพื้นที่ก็ได้นะคะ ในเรื่องของการเงินแน่นอนละมีเงินเข้านะคะ ถ้าเป็นแบบนี้ จะมีเงินเข้านะคะ นั่นหมายความว่าหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะ เจรจาเป็นเงินเป็นทองสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ป้าหมอถือว่าพี่น้องวันอาทิตย์โอเคเลยนะคะสำหรับไพ่ในลักษณะแบบนี้ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขประจำตัวค่ะ ส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไร มีเลข 1903 1903 ค่ะพี่น้องค่ะ ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะ พี่น้องวันจันทร์นั้นนะคะ โชคดีในเรื่องที่อยู่อาศัยบ้านช่อง กิจการที่ทำร่วมกับครอบครัวค่ะ ในวันพรุ่งนี้อาจจะเดินทางไปแก้ปัญหาไปหาหมอนะคะ ไปแก้ปัญหาเรื่องใดเรื่องหนึ่งหมอนัดก็ได้นะคะเซนส์พิเศษแรงเวอร์นะคะ ทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดีนะคะ พี่น้องวันจันทร์นะให้เชื่อลางสังหรณ์ของตัวเองเป็นหลักค่ะ ในวันพรุ่งนี้ และก็นะถ้าสมมติขอความช่วยเหลือใครนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือเกื้อหนุนพี่น้องวันจันทร์เป็นอย่างดีนะคะ ขึ้น The Emperor นะคะ อย่าได้กังวลนะ ถ้าสมมุติตอนนี้มีปัญหาอะไรเนาะมองหาผู้ใหญ่นะคะ ที่เราไว้วางใจปรึกษาได้นะคะ พี่น้องค่ะเนาะ ยังคงมีครูบาอาจารย์นะคะเกื้อหนุนพี่น้องวันจันทร์อยู่นะคะ พี่น้องวันจันทร์จะผ่านปัญหาต่างๆ ได้เป็นอย่างดีค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเลขที่บ้านเลยค่ะ ส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไร มีเลข 4624 4624 ค่ะ ขอให้เฮงๆ มาดูพี่น้องวันอังคารค่ะ สำหรับพี่น้องวันอังคารนะเหมือนกับการที่ทำบุญให้ทานนี่น่าจะในลักษณะของการกินเจนะคะปฏิบัติธรรมนะอย่างนี้นะดวงเปิดเหมือนกันนะคะเทวดาอำนวยพรพี่น้องวันอังคารที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบสัมมาอาชีพ เตรียมรับเรื่องราวดีๆ ที่จะเข้ามาได้เลยนะคะมีการเดินทางนะออกนอกพื้นที่ทำงานทำกิจทำการประสานงานนะคะเหนื่อยหน่อยค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าสำเร็จนะยังคงทำงานลุยๆอยู่ ส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ดีค่ะนะคะก็อาจจะเจอคนที่ถูกใจนะคะหรือไม่ก็เกิดรักหวนเนี่ยก็ได้นะคะสำหรับ The Lover เนี่ยนะคะพี่น้องขาเนาะถือว่าไพ่ออกมาค่อนข้างจะดีค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขนะคะเกิดจากการทำบุญให้ทานของเราก่อนหน้านี้ก็ได้ค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข20นะคะแล้วก็67 2067ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะสำหรับพุธกลางวันนั้นมีโอกาสเริ่มต้นงานใหม่เปิดกิจการใหม่นะคะพี่น้องค่ะเนาะมีโปรเจกต์งานใหม่ๆเข้ามาโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์เจอคู่แท้เจอกัลยาณมิตรที่ดีนะมีโอกาสแต่งงานก็ได้นะคะรวมฉลองมงคลสมรสก็ได้นะคะนี่อย่างนี้แล้วก็กินดีอยู่ดีมีสุขขึ้นนะคะสุขภาพดีขึ้นดีขึ้นทั้งหมดเลยเนาะหรือได้อะไรแบบเบิ้ลๆก็ได้สำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขเกี่ยวข้องกับคู่รักคนรักของเราค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข14นะคะแล้วก็25 14 25ค่ะขอให้เฮงๆค่ะพี่น้องค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะ สำหรับพุธกลางคืนนะคะความหมายก็คือ อาจจะ เดินทางก็ได้นะคะหรือรอข่าวอะไรอยู่ก็จะได้รับข่าวดีนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการงานกิจการแต่น่าจะเดินทางมากกว่าค่ะขึ้นชาริอตและในวันพรุ่งนี้ก็อาจที่จะมี พันธสัญญาหนังสือนะคะหนังสือสัญญา อันนี้ก็ต้องอ่านก็บทกฎหมายให้ดีค่ะถ้าไม่งั้นเราจะเสียเปรียบได้สำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะให้นะคะระมัดระวังในเรื่องของการคิดลบคิดนะคะย้อนหลังคิดถึงความหลังคิดถึงเรื่องที่ผ่านมาแล้วมันไม่โอเคค่ะพี่น้องค่ะนะขอให้มันผ่านไปนะสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วนะคะเอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขพาหนะของเราคันที่เราใช้อยู่บ่อยๆส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข3 7นะคะแล้วก็15 3 7 1 5ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะ สำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนั้นนะคะมีความเซ็งเนาะเบื่อเนาะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีก็อยากที่จะอยู่คนเดียวนะในบางครั้งไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับใครนะคะแต่ในวันพรุ่งนี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องงานกิจการนะคะเรื่องของบริวารก็ถือว่าดีนะคะถือว่าดีนะแล้วก็สิ่งที่ได้ทำไว้ก่อนหน้านี้จะเห็นผลแล้วนะคะ จะประสบความสำเร็จทีละเรื่องทีละเรื่องแล้วนะคะเรื่องของลูกค้านะคะเรื่องของคู่ค้านะคะก็ดีค่ะนะคะสำหรับสองไม้เท้าน่ะมีนายทุนมีผู้ร่วมทุนร่วมหุ้นกัลยาณมิตรที่ดีมีค่ะนะคะส่วนที่จะต้องระวังก็คือเรื่องสุขภาพสุขภาพนั้นใครที่มีโรคประจำตัวนะคะลำไส้กระเพาะอาหารหลักหักอักเสบกรดไหลย้อนระวังจะกำเริบมีโอกาสนะคะไปโรงพยาบาลได้ด้วยนะในวันพรุ่งนี้สำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขที่มีคนส่งให้มอบให้นะคะหรือเลขที่เราเฝ้าก็ได้ค่ะ ส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข4 1 7 2 3 4 1 7 2 3ค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนนะคะพี่น้องวันศุกร์ก็อาจจะมีการเดินทางเนาะออกนอกพื้นที่นะหรือคิดถึงคนรักที่อยู่ไกลๆก็ได้ค่ะนะคะแต่พี่น้องวันศุกร์ก็ยังดีในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ซึ่งเป็นผู้หญิงเนี่ยยังคงให้ความช่วยเหลือเกื้อหนุนพี่น้องวันศุกร์นะคะเป็นอย่างดีนะคะพี่น้องวันศุกร์นะคะมีความรู้สึกว่าเราคอยรอจังหวะรอโอกาสรอคำตอบเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ เกี่ยวข้องกับรอความรักก็ได้นะคะว่าอย่างนั้นนะยังไงแล้วเนี่ยในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะยังมีนะคะถ้าสมมติยังน้อยๆกับคนรักอยู่ณขณะนี้เนี่ยก็ยังมีความห่วงใยคิดถึงกันอยู่นะคะหรือคนที่อยู่แยกกันอยู่ประมาณนี้นะคะก็ยังไม่เขาเรียกว่ายังไม่ ทิ้งความสัมพันธ์นะว่าอย่างนั้นเพราะฉะนั้นใครที่ไม่ได้อยู่กับคนรักเนาะแยกกันอยู่พี่น้องวันศุกร์ก็จะต้องไว้วางใจเขาและต้องรอนะคะเขายังคงคิดถึงเราอยู่ว่างั้นนะคะและพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือเรานะคะถ้าเราขอความช่วยเหลือนะคะว่าจะเป็นแบบนี้นะสำหรับไพ่ในลักษณะแบบนี้เนี่ยก็ไม่ได้แย่นะคะพี่น้องวันศุกร์ในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคมาจากไหนมาจาก นะคะเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข83แล้วก็95 8395ค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนพี่น้องวันเสาร์ก็เหมือนกันนะคะรอจังหวะรอโอกาสรอคำตอบนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องงานนะคะเรื่องเงินก็แล้วแต่แต่ถ้าสมมติรอเรื่องเงินเงินเข้านะคะในวันพรุ่งนี้ แล้วก็ยังคงรับผิดชอบงานรับผิดชอบในส่วนของครอบครัวบริวารนะคะเอาไว้เอาอยู่เอารอดนะคะเก่งเนาะบริหารจัดการการเงินได้เป็นอย่างดีสำหรับพี่น้องวันเสาร์นะคะก็ถือว่าไม่ได้แย่เลยนะคะดีนะการเงินนี่มีเข้านะมีเข้ามือนะมีโชคมีลาภได้นะคะสำหรับไพ่ในลักษณะแบบนี้ เอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข9184 9184ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆเลยค่ะ ป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้ง8วันเกิดกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ